ส้มเจ้าของรายการดัง โพสต์ขอโทษ โบว์แวนด้า เข้าใจหัวอกความเป็นแม่ เสียใจที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ส้ม ณัชพร เจ้าของรายการดัง ออกมายอมรับผิดผ่านโซเชียล เมื่อมีการรีโพสต์ข้อความของโบว์แวนด้า ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมคำขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยระบุว่า ขออภัยคุณแม่โบว์แวนด้า และน้องมะลิไว้ตรงนี้นะคะ ทางทีมงานจะมีการประชุม และจะปรับปรุงวิธีการแก้ไขการทำงานให้รอบคอบยิ่งขึ้น ทั้งทีมเสียใจมาก เพราะเรารักและเอ็นดูน้องมะลิ และชื่นชมคุณโบจากใจ ส้มเข้าใจความรู้สึก เพราะส้มเป็นแม่ของลูกเหมือนกัน เสียใจที่เกิดเหตุการณ์นี้ ขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะ ซึ่งโบแวนด้าได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับ ด้วยว่า ที่ผ่านมาโบรับรู้ได้ว่าพี่ส้มเอ็นดู และมีความรู้สึกดีกับมะลิ และขอบคุณพี่ส้มที่ยังไม่ลืมเราสองคนแม่ลูก และยังให้เกียรติให้โอกาสกับโบและลูกไปร่วมรายการ และพร้อมจะสนับสนุนมะลิมาโดยตลอด และโบไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพราะการไม่รักษาสัญญาของใครบางคน ขอบคุณที่พี่เอ็นดูน้อง และขอโทษพี่ส้มที่ทำให้ลำบากใจนะคะ ยังรักและเคารพพี่ส้มเหมือนเดิมค่ะ เหตุการณ์เกิดจากแม่โบแวนด้าได้พาลูกสาวน้องมะลิมาออกรายการชื่อดัง แต่มีบางคำถามที่ทำให้รู้สึกสะเทือนใจ และไม่เป็นไปตามที่คุยกันไว้ จนเธอต้องออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อในอินสตาแกรมส่วนตัว กระทั่งต่อมาทางรายการได้ออกมาขอโทษเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นแล้ว